เข้าใจแหละว่าหลายคนเดือดร้อนแล้วก็อยากจะกู้เงิน แต่สมัยนี้เนี่ยสิ่งที่คุณเล็งไว้ว่าจะกู้ ต้องสังเกตแล้วก็มีสติควบคู่ไปด้วย ก่อนกู้อะไรเนี่ย ลองดูซิว่าเขาได้ตัดต่อแอบอ้างโฆษณาคนอื่นมาไหม และเขาเนี่ยได้ยิงแอดโฆษณาหรือไม่ทำให้คนเห็นแหล่งเงินกู้ได้มากขึ้น อย่าลืมดูชื่อของเขาด้วยนะว่าได้รับการอนุญาตหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าได้รับการอนุญาตเนี่ยเขาใช่ตัวจริงหรือไม่ และดอกเบี้ยเนี่ยมันแพงกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า ที่สำคัญเขาจะต้องไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรก่อนกู้ทั้งนั้น นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ มาถึงสินเชื่อตัวนี้นะ เป็นตัวจาก CDF Thailand ถ้าเห็นแล้วก็เป็นเหมือนบริษัททั่วไปนั่นแหละ ที่เขาเปิดดำเนินกิจการอยู่จริง ขึ้นทะเบียนถูกต้องมามากกว่า ยี่สิบ ปี แต่ณที่นี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะปล่อยให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อสนับสนุนธุรกิจของทุกคน วงเงินให้กู้ถึง สิบ เท่าของรายได้ แล้วก็ผ่อนได้นานมากด้วยนะถึง เจ็ด ปี ที่สำคัญดอกเบี้ยถูกมาก สองถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือมันถูกผิดปกติหรือไม่ แล้วฟังเงื่อนไขแล้วมันก็แปลกๆนะ ดูเหมือนมันจะง่ายเกินไปด้วย โดยการสมัครเนี่ยก็ยังเป็นช่องทางที่ง่ายด้วยนะ เพราะจะเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพเขาชอบใช้อีกด้วย นั่นก็คือ ไลน์ และใน ไลน์ เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ CDF คอย support ทุกคนอย่างดีเลยทีเดียว มาดูตารางผ่อนชำระที่เขาส่งมาให้ ถ้าคุณกู้ ห้าหมื่น บาท ก็ส่ง หกสิบ เดือน เดือนหนึ่งก็ตกเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาท ใครที่กู้ไม่เกิน แปดหมื่น บาทเนี่ยก็ยังส่งเพียงหลักพันต้นๆนะ ได้ทำการแอดไลน์ไปให้ดูแล้ว ก็เจอแบบนี้เลย ไม่กล้าทำอะไรต่อเลยนะ เข้าไปล้วงข้อมูลมาให้ดูแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็สรุปได้เลยว่าเป็นมิจแน่ๆ แล้วมิจแบบนี้เนี่ยจะทำอย่างไรกับคุณได้บ้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะทำกับคนที่ขาดสตินั่นแหละ แล้วก็ยังอยากที่จะกู้เงินโดยที่ไม่สนใจอะไร มิจจะให้คุณได้ส่งข้อมูลแล้วก็หลักฐานสำคัญให้เขานะ อย่างเช่นบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลังเลขบัญชีธนาคารสแกนใบหน้า คุณไม่เอะใจอะไรบ้างหรือไร สักพักมิจก็จะแผลงฤทธิ์นั่นแหละ สร้างว่าได้อนุมัติเงินให้คุณแล้ว อนุมัติได้ง่ายเลยนะ แต่ว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เงินนะ คุณจะต้องแก้ไขอะไรนิดหน่อย เพราะว่าได้กรอกอะไรผิดบ้าง แล้วคุณเนี่ยก็ต้องเสียเงินให้มันนั่นแหละ คุณต้องจ่ายมาก่อนนะ คุณถึงจะได้เงินกู้ จำไว้นะ การที่คุณมากู้เงินเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องโอนเงินก่อนเด็ดขาด เราจะบอกว่าใครที่ไม่โอนเงินให้มันเนี่ย ก็อย่าไปกลัวมันเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็พยายามที่อยากจะได้เงินของคุณนั่นแหละ มิตรมันก็ไม่ได้หยุดเท่านี้ ก็จะส่งเอกสารสัญญาเงินกู้ปลอมๆเนี่ยมาให้คุณได้ดู หากคุณเนี่ยยังไม่โอนเงินมาอีกนะ มันจะฟ้องดำเนินคดีต่างๆนานาเลย หลายคนเห็นแบบนี้ก็รู้สึกกลัวนะ จนกระทั่งจะต้องโอนเงินมาให้มัน บอกเลยนะ คุณถูกหลอกแล้วล่ะ เพราะว่าสัญญาที่มันส่งมาให้ปลอมๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มีผลตามกฎหมายนะ เพราะมิตรเนี่ยเขาไม่ได้โอนเงินให้คุณสักบาทเดียว ระวังด้วย จากนี้มันก็ไม่จบแน่ๆ มันยังไม่ได้เงินจากคุณเนี่ย มันก็พยายามนี่แหละที่จะทำทุกวิถีทาง สิ่งที่คุณต้องมีก็ต้องมีสตินั่นแหละนะ คิดไว้เลยว่าไม่โอน ไม่โอน เดี๋ยวไม่นานมันก็ลามือไปเองนะ เพียงแต่คุณเนี่ยอย่าเชื่อ อย่าโอน อย่าใจอ่อน และอย่ากลัวเด็ดขาด
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ